นี่ก็เป็นการรื้อถอนการบุฟอยล์เพื่อลดเสียงจี่และคลื่นแทรกจากภายนอก โดยช่างคนเก่าเนี่ยรสนิยมการเลือกวัสดุมันค่อนข้างไม่ได้เรื่องเลยนะครับ มันเป็นฟอยล์ที่ฟอยล์ห่อไก่ย่าง 5 ดาวเนี่ยยังเกรดดีสักกว่า มันอาจจะดูเจ๋งทำให้ guitar ลูกค้าเนี่ยดูเหมือนเป็น guitar เบนเทน แต่พอผมวัดไฟแล้วแทบที่จะไม่เป็นมรรคเป็นผลอะไรเลย ต้องแตะใกล้ๆถึงจะมีกระแสไฟไหลผ่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบุฟอยล์ให้ดูนะครับ โดยชั้นแรกเนี่ยผมก็จะทากาไฟก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าวงจรของเราเนี่ยมันจะไม่รั่วไหลจากภายนอกเข้ามาได้ มิฉะนั้นแล้ว guitar ของคุณเนี่ยก็จะเป็นวิทยุธานินดีๆนี่เอง หลังจากนั้นผมก็ทำการลงฟอยล์นะครับ โดยผมเลือกใช้เป็นทองแดงแผ่นบางๆ หลังจากนั้นผมก็จะวัดไฟให้ดูนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เวลาเดินวงจรก็อย่าลืมลากสายกาวเข้ามาที่แผ่นทองแดงด้วยครับ